ตอนทำคลิปดิจิมอนน้ำเนี่ยบอกว่าชุ่มฉ่ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็ต้องใช้คำว่าลุกเป็นไฟ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงดิจิมอนสายพันธุ์เมราม่อนให้กับทุกคนฟังนะครับเมราม่อนก็ต้องบอกว่าเป็นดิจิมอนในยุคก่อกำเนิดเลยเนาะเราได้เห็นแบบดิจิมอนตั้งแต่ภาค Adventure เลยในเกมก็มีนะครับผมเมราม่อนก็เป็นดิจิมอนที่เราดูรูปดูทรงมันแล้วมันก็คือดิจิมอนที่เหมือนกับเป็นมนุษย์ไฟนะครับก็คือจะมีร่างกายที่แบบเป็นเปลวไฟที่ห่อหุ้มเนาะซึ่งไอ้พวกนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ตัวของเมรามอนเองเขาเป็นดิจิมอนที่ผมมองว่าจำลักษณะได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ดูไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นอย่างที่บอกไปมนุษย์ไฟนะครับแต่ว่าตัวของเขาเองก็เป็นดิจิมอนที่เหมือนกับพวกทีราโนมอนนั่นแหละครับผมพอมีการพัฒนาภาคนู้นภาคนี้ไปนะครับเขาก็มีร่างใหม่นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะวิวัฒนาการเป็นไอตัวนู่นไอตัวนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมคัดดิจิมอนที่ใช้คำว่าเป็นสายพันธุ์ของเมรามอนด้วยแล้วก็เป็นดิจิมอนที่มันดูมีความคล้ายกับเมรามอนในมุมมองของความเห็นผมหลายท่านอาจจะเห็นต่างจากนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเหตุผลเช่นเคยได้เลยนะครับโอเคมาพูดถึงเมรามอนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นดิจิมอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาจากการต่อสู้กับเบิร์ดรามอนที่เราได้เห็นในภาค Adventure ใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าที่มาที่ไปนะครับเขาสามารถวิวัฒนาการเป็นร่างสมบูรณ์ได้แล้วก็มีร่างก่อนหน้านั้นด้วยนะครับผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัวที่เป็นก่อนหน้าเมรามอนละกันนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรเนาะปกติแล้วเนี่ยเวลาทำดิจิมอนสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้นะครับผมจะไม่ค่อยแตะพวกแบบร่างทารกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าร่างทารกอะครับมันจะค่อนข้างจะมีความเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยมีสายพันธุ์เฉพาะเท่าไหร่อย่างแบบถ้าเป็นสายพันธุ์ทารกของกิลมอนโดยตรงของวีมอนโดยตรงอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีแบบเฉพาะทางไปนะแต่ว่าอย่างพวกแบบโบตามอนพวกโคโลมอนพวกโทโคมอนอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างพัฒนาไปได้หลายสายนะครับแต่ว่าตัวของเมรามอนเองสายทารกของมันนะครับผมเริ่มด้วยตัวนี้เลยครับผมตัวนี้มีชื่อว่าโมคุมอนครับโมคุมอนนะครับเป็นดิจิมอนทารกหนึ่งนะครับผมรูปแบบสลามประเภทไม่ระบุแน่ชัดนะครับเพราะว่าปกติแล้วดิจิมอนที่เป็นทารกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีการระบุว่าเป็นวัคซีน Data หรือไวรัสนะครับเพราะว่าเพิ่งเกิดมายังไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจงแล้วก็ยังไม่ต้องมีการไปต่อสู้อะไรมากมายนะครับตัวของโมคุมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนที่เราดูก็รู้นะครับว่าเขามีความเป็นควัน คือต้องบอกว่าดิจิมอนนะครับเขาจะมีสิ่งที่เป็นพลังงานชีวิตของเขาก็คือดิจิคอร์ครับผมการเกิดของโมคุมอนนะครับเข้าใจกันได้ง่ายๆเลยว่ามันเป็นดิจิคอร์ตัวหนึ่งแล้วก็มีข้อมูลของความเป็นควันปรากฏขึ้นมานะครับตัวของเขาก็จะเป็นควันเทาๆอย่างที่เราเห็นเลยเนาะแล้วก็จะมีความแบบเป็นไฟนิดนึงอยู่ตรงหัวของเขานะครับซึ่งก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเขาเพิ่งถือกำเนิดมานะครับเพิ่งมีควันเพิ่งมีความร้อนนิดๆหน่อยๆนะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปลอยไปลอยมาได้นะครับจากการที่เขาเป็นควันเนาะแล้วก็เวลาที่เขาเจอศัตรูนะครับผมท่าไม้ตายของเขาคือ smoke ครับผม smoke ก็ง่ายๆครับผมการพ่นควันนะครับพ่นควันโดยเขามีความมุ่งมั่นมีความหมายมั่นว่าควันนี้นะครับผมจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นชั่วขณะแล้วก็ ตัวเองจะได้หนีไปนั่นเองแต่อยากรู้ว่าดิจิม่อนตัวขนาดนี้จะพ่นควันได้สักขนาดไหนเนาะ นะครับผมและทีนี้เนี่ยพอโมคุม่อนเขาพัฒนาร่างเขาจะกลายเป็นดิจิม่อนที่มีชื่อว่าพุจิเมราม่อนตัวนี้นี่เองครับผมพุจิเมราม่อนนะครับเป็นดิจิม่อนร่างทารก2ประเภทเปลวไฟครับซึ่งคำว่ารูปแบบเปลวไฟอันนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เหมือนกันเนาะเพราะว่าพวกแบบเมรามอนก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้หมดเลยนะครับรูปแบบเปลวไฟนะอ่ะมาดูเปลวไฟตัวแรกอย่างพุจิเมรามอนตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับยอมรับสารภาพบาปตรงนี้เลยว่าผมเคยคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นดิจิม่อนร่างเจริญวัยมาก่อนแล้วพัฒนาร่างตรงเป็นเมรามอน <laughs> ความเป็นจริงไม่ใช่ครับผมมันเป็นทารกนั่นเองนะครับมันเป็นทารกที่พัฒนามาจากโมคุม่อนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับโมคุม่อนเนี่ยเป็นดิจิม่อนที่เหมือนกับเป็นควันเนาะแล้วก็มีไฟอยู่นิดๆตรงหัวของเขาพอเปลวไฟนั้นมันมีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะพัฒนากลายเป็นพุจิเมรามอนนะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นลูกไฟนะครับดวงตาก็จะมีความใหญ่โตมากขึ้นเนาะแล้วก็มีปากที่คล้ายกับเมรามอนด้วยนะครับเหมือนเป็นปากคนแบบมีการเย็บนะตัวของเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนทารก2ก็จริงนะครับแต่ว่าว่ากันว่าเขาเป็นดิจิมอนตัวเล็กแต่มีความห้าวมีความโหดนะครับผมแล้วก็อารมณ์ร้อนนะก็แน่นอนเพราะว่าเขาเป็นดิจิมอนไฟถูกปะด้วยความที่เขาเป็นดิจิมอนทารกอยู่นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้อะไรแต่ว่าด้วยความใจร้อนด้วยความดุของเขาที่มีเนี่ยมันก็จะทำให้ดิจิมอนทารกด้วยกันนี่แหละครับผมมีปัญหา <laughs> ชอบไปหาเรื่องดิจิมอนทารกด้วยกันนะครับก็ให้อยู่ในระดับเดียวกันไปนะตัวของเขาเองนะครับเป็นดิจิมอนที่ห่วงแล้วก็กลัวเรื่องของการโดนน้ำมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในท่าไม้ตายของพวกดิจิมอนทารกนะครับสามารถเอามาต่อกรกับตัวนี้ก็อาจจะได้เหมือนกันเพราะว่าดิจิมอนทารกส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ฟองน้ำในการโจมตีนะครับถ้ามีคุณสมบัติเป็นธาตุน้ำก็อาจจะเล่นงานพุจิเมรามอนตัวนี้ได้นะครับผมท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือลูกไฟน้อยครับก็คือเอาง่ายๆเขาก็พ่นลูกไฟออกจากปากของเขานี่แหละครับผมพ่นได้นะโจมตีศัตรูแต่ก็เป็นคำถามเดียวกับโมคุมอนครับไอตัวนั้นพ่นควันไอตัวนี้พ่นไฟแล้วถามว่าไฟเนี่ยจะมีอานุภาพรุนแรงขนาดไหนก็คงไม่ต้องคาดหวังครับผมถ้าจะเอาไว้ต่อสู้ก็คงเอาไว้ต่อสู้กับดิจิมอนทารกเหมือนกันนั่นเองนะครับ พอเป็นพุจิเมรามอนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีพัฒนานะครับกลายเป็นร่างเจริญวัยได้ซึ่งวันนี้ผมขอเสนอแคนโดมอนครับแคนโดมอนเนี่ยผมเคยทำคลิปของสายพันธุ์วิซามอนไปนะครับซึ่งไอตัวนี้สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นวิซามอนก็ได้แต่ว่าตัวของมันเองไอตัวนี้นะครับก็สามารถกลายเป็นเมรามอนก็ได้ครับผมซึ่งถ้าถามความคิดเห็นผมนะผมมองว่ามันก็ค่อนข้างเหมาะกับเมรามอนนะครับเพราะว่าดูรูปพรรณสันฐานของมันแล้วนะครับ ทุกคนดูให้ดีนะครับมันมีความเป็นลูกไฟถูกปะมันเป็นดิจิมอนเจริญวัยนะครับรูปแบบเปลวไฟใช่ไหมแล้วก็เป็นประเภท Data ยิ่งเหมือนกันเข้าไปใหญ่นะครับเราเห็นว่าเป็นเทียนแล้วก็มีไฟนะครับผมร่างจริงของเขาอยู่ที่เปลวไฟด้านบนหัวนะครับไม่ใช่อยู่ที่เทียนนะเทียนเนี่ยมันดูจะมีแบบดวงตาด้วยมีปากด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นตัวหลอกครับผมตัวหลอกไว้ให้ศัตรูโจมตีไอ้ตรงนี้นะครับซึ่งจุดอ่อนจริงๆของมันดวงใจของมันเนี่ยอยู่ที่ลูกไฟด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าโดนโจมตีเทียนเป็นอะไรไปนะครับมันสามารถที่จะรักษาตัวเองได้แต่ ถ้าไฟที่อยู่บนหัวเป็นอะไรไปมันตายครับผมพอเป็นไอ้ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจากฟูจิเมรามอนที่มีนิสัยใจร้อนนะครับที่มีนิสัยดุห้าวอะไรพวกนี้ตัวของแคนโดมอนค่อนข้างจะเป็นดิจิมอนที่มีความสงบมากขึ้นนะครับก็คือจะเป็นดิจิมอนที่ไม่ค่อยหาเรื่องใครก่อนก็คือเป็นดิจิมอนแนวตั้งรับที่ถ้าเกิดว่าใครมาหาเรื่องมันมันก็สู้แต่ว่าเดิมทีแล้วมันจะไม่ค่อยหาตีนใส่หน้าเท่าไหร่นะครับผมเป็นดิจิมอนที่มีความห้าวน้อยกว่าตัวฟูจิเมรามอนก็ว่าได้นะครับคราวนี้ล่ะถ้าแคนโดมอนพัฒนาร่างจะกลายเป็นดิจิมอนไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับผมก็คือเมรามอนนั่นเองครับเมรามอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบเปลวไฟประเภท Data ครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ามันได้ความดุร้ายความเลือดร้อนกลับมาจากฟูจิเมรามอนแล้วนะครับเพราะว่าฟูจิเมรามอนมันเป็นไฟล้วนๆไงมันก็ใจร้อนใช่ไหมพอเป็นเมรามอนไฟล้วนๆมันก็ใจร้อนนะครับตัวของแคนโดมอนเนี่ยอาจจะถูกแบบว่าสะกดความใจร้อนไว้ด้วยตัวเทียนที่เขามีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเมรามอนเนี่ยครับดูรูปร่างเขาเราก็จะเห็นเนาะมันก็เหมือนคนนั่นแหละครับผมที่มีการห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงนะครับก็คือเขาจะเป็นดิจิมอนที่มีเปลวเพลิงล้อมรอบตัวนะครับเขาถือกำเนิดมาจาก firewall นั่นเองนะครับ firewall ก็เหมือนกับเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ป้องกันภัยร้ายในอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเขาถือกำเนิดมาจากตรงนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีความคล้ายกับเบิร์ดดรามอนเพราะว่าลักษณะของไอ้2ตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟเหมือนกันนะครับแล้วก็ถือกำเนิดมาจาก firewall เหมือนกันซึ่งภาค Adventure นี่มันก็จับคู่ดีมากเลยนะเอาดิจิมอนจาก firewall มา fight กันให้เราเห็นนะครับผม ตัวของเขาเนี่ยครับเป็นดิจิมอนที่มีความร้อนสูงมากนะครับถ้าเกิดว่าจะเข้าใกล้เขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับถ้าเกิดว่ามีใครไปแตะเขาปุ๊บร่างกายอาจจะถูกเผาไหม้ได้ในทันทีตัวของเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนประเภท Data คือมันไม่ใช่ประเภทไวรัสใช่ไหมมันก็จะดูแบบมีความสงบมีความเป็นแบบไม่ค่อยไปหาเรื่องใครไม่ค่อยห้าวไม่ค่อยดุว่างั้นเถอะแต่ว่าตัวของเมรามอนตรงกันข้ามครับผมเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ว่ากันว่ามีความดุร้ายนะครับแล้วก็ไม่เชื่อฟังถ้าเกิดว่ามี tamer จะมาทำให้เมรามอนเชื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับคืออันนี้มันเป็นข้อมูลที่ตรงกันข้ามกับตัวของทีราโนมอนนะครับทีราโนมอนที่เป็นดิจิมอนไดโนเสาร์เนี่ยไอตัวนั้นน่ะว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ tamer ที่เป็นมือใหม่อะไรเงี้ยเหมาะที่จะเลี้ยงทีราโนมอนนะครับแต่ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงกับเมรามอนเมรามอนเนี่ยต้องใช้แบบ tamer ที่มีความดุที่มีความเด็ดขาดในการดูแลมันว่ากันว่าถ้าเกิดว่า tamer มือใหม่นะครับพยายามที่จะแบบทำให้เมรามอนเชื่องเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งก็เป็นอันตรายต่อตัว tamer เองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็น tamer มือใหม่นะครับผมฝีมือยังไม่ถึงขั้นอย่าไปเลี้ยงเมรามอนเด็ดขาดนะครับผม ท่าไม้ตายของตัวเมรามอนนะครับคือ Burning Fist ครับผมก็คือเป็นกำปั้นเปลวเพลิงนะครับยิงโจมตีศัตรูด้วยลูกไฟนั่นเองซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับจะสามารถเร่งพลังเปลวเพลิงที่หมัดของเขาเนี่ยต่อยศัตรูด้วยพลังความร้อนสูงก็ได้หรือจะสามารถใช้ไอ้ลูกไฟเนี่ยครับผมเป็นพลังกำปั้นหมัดยิงเหมือนกับเลโอมอนนะครับยิงเป็นระยะไกลก็ได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้เมรามอนเองเนี่ยเขาก็มีร่าง X Antibody นะครับผมร่าง X ของเขาเนี่ย OX จริงๆเขาจะเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยเหมือนเดิมนะครับรูปแบบเปลวไฟเหมือนเดิมประเภท Data ด้วยนะครับเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีความดุร้ายเพิ่มมากขึ้นจากการได้รับ X Antibody เข้าไปนะครับ เขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เป็นประเภท Data นะครับแต่ว่าศัตรูหลักที่เขาหมายมั่นจะสังหารให้ได้เลยก็คือจะเป็นดิจิมอนพวกประเภทไวรัสนั่นเองนะครับอันนี้ก็คาดเดาได้ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยถือกำเนิดมาจาก firewall ใช่ไหมซึ่ง firewall มันอาจจะเอาไว้ป้องกันพวกแบบสิ่งผิดปกติในโลกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็อาจจะตีความเป็นไวรัสใช่ไหมตัวของเมรามอน X ก็จะมีหน้าที่แบบนั้นครับผมก็คือต้องคอยกำจัดพวกดิจิมอนที่เป็นไวรัสเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดิจิมอนแนวอื่นนะครับผมอย่างเช่นประเภท Data ประเภทวัคซีนอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะครับพร้อมที่จะจัดการให้แหลกลานได้เหมือนกัน สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของร่างกายของเขาเลยคือมือขวาครับมือขวาของเขาเนี่ยจะมีเปลวเพลิงรูปตัว X นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันทำหน้าที่เป็น barrier ก็ได้ แล้วก็ทำหน้าที่โจมตีใส่ศัตรูได้ ซึ่งมือนี้ของเมรามอน X นะครับจะมีชื่อว่า X Punch ครับผมคือใช้ป้องกันการโจมตีเป็น barrier ก็ได้ หรือจะใช้โจมตีศัตรูด้วยท่า Extra Decade ก็ได้นะครับผมซึ่ง Extra Decade เนี่ยก็เป็นการใช้เปลวเพลิงที่มือขวาของเขาเนี่ยแหละครับผมเผาศัตรูให้ไม่เหลือแม้แต่ซากครับโอ้โหสมแล้วจริงๆที่เป็นเมรามอนที่เป็น X Antibody นะมีความโหดมากๆนะครับตัวต่อไปนะครับจะเป็นร่างสมบูรณ์ของสายพันธุ์เมรามอนตัวที่ 1 แล้วนะครับไอตัวนี้มีชื่อว่า Blue เมรามอนครับบลูเมรามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบเปลวไฟประเภทไวรัสครับเปลี่ยนเป็นไวรัสแล้วนะครับผมก็คือคราวนี้มันจะดุมากยิ่งขึ้นนะครับบลูเมรามอนเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยเล่นเกม Digimon World 1นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะเราจะเห็นว่าบลูเมรามอนเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่น้ำแข็งเราก็นึกว่ามันเป็นดิจิมอนที่ใช้น้ำแข็งนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวของมันนะครับมีความร้อนที่สูงมากๆนะครับก็คือว่าเปลวเพลิงนะครับถ้าทุกคนไปดู layer ของเปลวไฟครับเราจะเห็นว่าเปลวไฟครับที่เป็นสีส้มๆสีแดงๆแล้วเนี่ยนั่นคือเปลวไฟร้อนปกติใช่ไหมแต่เปลวไฟที่มีความร้อนที่สูงกว่าคือเปลวไฟสีฟ้านั่นเองนะครับผมหรือที่เราได้ยินกันว่า blue flare เนี่ยมันจะแรงกว่า red flare นะครับผมก็คือตัวที่เป็นแบบสีน้ำเงินน่ะมันจะมีความร้อนสูงกว่าแล้วก็มีอานุภาพในการทำลายล้างมากกว่านะครับบลูเมลามอนก็จะสื่อให้เราเห็นความหมายเป็นแบบนั้นนะครับผมคือเขาเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้ด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Cold Flame ครับก็คือเปลวไฟเย็นนะครับผม <laughs> แล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Ice Phantom ครับ พอผมพูดมาตรงนี้แล้วอ้าวไอความร้อนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วนะครับคือข้อมูลนะบอกว่าเขามีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเนี่ยมันก็จะเชื่อมไปยังข้อมูลที่ผมบอกในของภาค Digital World แล้วว่าเขาเนี่ยมีความร้อนนะแต่ว่าเขาก็อยู่ในพื้นที่น้ำแข็งได้เหมือนกันท่าไม้ตาย Ice Phantom กับท่าไม้ตาย Cold Flame เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่มันจะเป็นการยิงไอเย็นที่มีแบบอุณหภูมิต่ำมากๆนะครับแต่ว่าว่ากันว่าคนที่โดนไอเย็นของ Ice Phantom เข้าไปอย่างเงี้ยจะมีแผลไฟลวกเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตรรกะที่ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะเห็นได้บ้างนะครับการโจมตีด้วยน้ำแข็งแต่ว่าทำให้ศัตรูแบบมีแผลไฟลวกมีแผลไฟไหม้อะไรพวกนี้ไปนะครับซึ่งบลูเมลามอนก็สามารถใช้วิชาแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า เดธเมรามอนครับเดธเมรามอนนะครับเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบเปลวไฟประเภท Data ครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับเมรามอนเนี่ยเขาเป็น Data แล้วพอพัฒนาเป็นบลูเมรามอนไอตัวนั้นเป็นไวรัสแต่ว่าเดธเมรามอนเป็น Data ครับผมรูปร่างของตัวเดธเมรามอนนะครับมันจะมีความล่ำบึกขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันก็จะมีเปลวไฟสีน้ำเงินโอบหุ้มตัวเขาอยู่เหมือนกันเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นเปลวไฟที่มีความร้อนแรงมากกว่าเมรามอนด้วยความที่เขามีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีการแต่งองค์ทรงเครื่องมีโซ่มีกางเกงอะไรพวกนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเดธเมรามอนมีพลังโจมตีและพลังป้องกันที่สูงขึ้นกว่าเมรามอนหลายเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็ดิจิมอนในรูปแบบที่เป็นแบบพวกเปลวไฟอย่างเงี้ยครับผมเขาจะมีจุดอ่อนคือน้ำหรือน้ำแข็งอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวของเดธเมรามอนนะครับเขาไม่กลัวน้ำไม่กลัวน้ำแข็งใดๆเลยครับผมถ้าเกิดว่ามีน้ำมาปะทะเขานะครับอย่างที่เราเคยได้ยินกันว่าน้ำน้อยบางทีก็แพ้ไฟนะครับถ้าเกิดว่าการโจมตีด้วยน้ำต้องใช้ปริมาณมหาศาลมากถึงจะเอาเดธเมรามอนลงนะครับถ้าเป็นแบบน้ำทั่วๆไปอย่างเงี้ยเจอกับซีดามอนอย่างเงี้ยสู้สบายครับผมเดธเมรามอนไม่กลัวน้ำนั่นเองท่าไม้ตายของเขานะครับคือ Heat Chain ครับผมก็คือเป็นการใช้โซ่ที่ห่อหุ้มไปด้วยเปลวไฟนี่แหละครับโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมอาจจะฟาดก็ได้หรืออาจจะพันศัตรูแล้วเผาไหม้ศัตรูด้วยเปลวเพลิงที่อยู่ที่โซ่นี้นะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Heavy Metal Fire ครับ Heavy Metal Fire นะครับอันนี้จะบอกว่าเป็นการใช้โลหะที่อยู่ตรงตัวของเขาเนี่ยแหละครับผมหลอมละลายแล้วขว้างใส่ศัตรูนะครับขว้างใส่หรือพ่นใส่ได้เหมือนกันนะครับผมท่านี้นะครับมันจะไม่เหมือน Burning Fist ของเมรามอนและที่เป็นการยิงลูกไฟอย่างเดียวแต่ว่าอันนี้มันเหมือนจะมีพลังของโลหะเข้ามานั่นหมายความว่าจะต้องได้รับความเสียหายจากความร้อนด้วยแล้วก็ได้รับความเสียหายจากไอตัวโลหะอันนี้ด้วยนะครับสมแล้วที่เป็นร่างพัฒนาของเมรามอนนะครับว่าแบบมันต้องมีความร้อนต้องมีพลังโจมตีที่แบบรุนแรงนะครับผมทีนี้ผมต้องบอกก่อนว่าร่างสุดยอดของสายพันธุ์เมรามอนนะครับตัวที่เป็นบูเมรามอนนะครับไม่มีร่างสุดยอดนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมาถ้าเกิดว่ามีข้อมูลก็เสริมกันเข้ามาได้นะแต่ว่าตัวของเดธเมรามอนนะครับมีร่างพัฒนาเป็นร่างสุดยอด2ตัวครับซึ่งตัวหนึ่งอ่ะเป็นเบลเซฟมอนเขาบอกว่าเดธเมรามอนสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสุดยอดอย่างเบลเซฟมอนได้แต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันมีร่างหลักเป็นบาอัลมอนอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำนะครับผม อาจจะเอาพูดในร่างของเจ็ดจอมมารเป็นหลักนะสำหรับตัวเบลเซฟมอนนะครับแต่ว่าผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับร่างสุดยอดของสายพันธุ์เมรามอนตัวนี้ครับผมที่สามารถพัฒนาร่างจากเดธเมรามอนได้นะครับตัวนี้มีชื่อว่าโบมอนครับโบมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภท Data ครับซึ่งไอตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นดิจิมอนที่ความเป็นไฟหายไปแล้วครับมันจะเหลือการใช้พละกำลังในการต่อสู้เป็นหลักแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าพัฒนาร่างมาจากเดธเมรามอนได้ยังไงทุกคนลองดูรูปร่างของมันนะครับมันก็มีความคล้ายกันอยู่นะ <laughs> อาจจะแบบว่ามีการอัพพลังขึ้นมาแล้วก็ตัดเปลวไฟทิ้งออกไปให้หมดนะครับแล้วก็กลายเป็นดิจิมอนที่ทรงพลังมากขึ้นก็เท่านั้นเองเนาะเพราะว่าในส่วนของข้อมูลก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะว่ามันพัฒนามาจากเดธเมรามอนได้ก็เอาเป็นข้อมูลจากเกม ข้อมูลจากในสารานุกรมมาอ้างอิงแล้วกันว่ามันพัฒนาได้นะครับตัวของโบมอนเองเนี่ยเป็นดิจิมอนไซบอร์กที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากเทคโนโลยีเดียวกับแอนโดรมอนนะครับผมซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยจะมีร่างกายที่แข็งแรงกำยำแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ไร้ซึ่งจิตใจแห่งความเมตตาครับผมคือเขาเป็นดิจิมอนที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะอาละวาดแล้วก็ทำลายล้างสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นเองนะครับตัวของเมรามอนนะผมบอกไปแล้วว่าเขาเป็นดิจิมอนที่แบบว่า Tamer จะมาทำให้เขาเชื่องเนี่ยยากมากนะครับตัวของโบมอนเองก็เหมือนกันครับเขาเป็นดิจิมอนที่ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็มีความบ้าคลั่งสูงนะครับ Tamer ที่จะควบคุมตัวของโบมอนได้เนี่ยผมว่ามีน้อยมากถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็เป็นดิจิมอนที่น่าสงสารตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นดิจิมอนที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่เหมือนกับเป็นตัวตนแห่งความมืดตัวตนแห่งความเศร้าอะไรเงี้ยก็ได้แต่ทำลายล้างไปตามสัญชาตญาณเท่านั้นเองนะครับพวกแบบดิจิมอนหรืออะไรที่เป็นเครื่องจักรอะบางทีถูกสร้างขึ้นมาโดยแบบตัวเองก็ไม่ต้องการถูกดัดแปลงขึ้นมาโดยที่ตัวเองก็ไม่ต้องการอย่างเงี้ยเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าน่าเศร้าก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการต่อสู้ไม่ต้องสงสัยครับเขาสามารถต่อสู้ได้ดีนะแต่ว่าขัดใจผมนิดเดียวแค่ตอนที่ต่อสู้กับลิเบริมอนในภาค reboot นะครับผมรู้สึกว่าลิเบริมอนมันเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ใช่ไหมแต่ว่าพอมาต่อสู้กับโบมอนโบมอนสู้ไม่ได้ซะอย่างนั้นเลยนะครับบทไม่ส่งนั่นเองนะท่าไม้ตายของเขานะครับคือโทมาฮอคสไตเนอร์ครับผมโทมาฮอคสไตเนอร์เป็นท่าไม้ตายที่เขาจะขว้างขวานโทมาฮอคที่อยู่ที่หลังของเขานั่นแหละครับโจมตีใส่ศัตรูด้วยความรุนแรงว่ากันว่าเขาสามารถถือได้อย่างสบายเลยนะครับก็คือมันเบามากสำหรับเขาแต่ว่าศัตรูที่รับการโจมตีนี้เข้าไปก็ต้องบอกว่าเจ็บหนักเพราะว่ามันเป็นขวานที่มีน้ำหนักมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกโบมอนเขามีพละกำลังเยอะเขาก็เลยสามารถถือได้ด้วยพละกำลังที่ไม่ต้องเยอะมากสำหรับตัวเขานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ของเมรามอนนะครับว่าไอตัวนี้นะครับมันเป็นดิจิมอนแบบรูปแบบเปลวไฟแล้วมันก็สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับทีนี้ผมได้พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะมีแถมให้2ตัวนะครับผมทุกคนย้อนกลับไปที่พูจิเมรามอนกับแคนโดมอนครับแคนโดมอนเนี่ยสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นวิซามอนใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นเมรามอนซึ่งมันสามารถวิวัฒนาการได้อีกตัวหนึ่งซึ่งตอนผม search ข้อมูลของเมรามอนเนี่ยผมเห็นว่าดิจิมอนเปลวไฟใช่ไหมดิจิมอนรูปแบบเปลวไฟแต่ว่ามีอยู่ใกล้ๆกันเลยครับผมดิจิมอนรูปแบบมังกรเปลวไฟแล้วผมก็สงสัยว่าเป็นตัวอะไรวะอ๋อพอเห็นปุ๊บอ๋อเลยครับผมเคยเล่นในเกมดิจิมอนเวิลด์1 World 2เหมือนกันนะครับไอตัวนี้มีชื่อว่าแฟลลิซามอนครับซึ่งแฟริซามอนเนี่ยพัฒนาร่างมาจากแคนโดมอนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจากตัวของเมรามอนเราจะเห็นว่าไอ้นั่นนะเหมือนคนที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟถูกปะส่วนตัวแฟริซามอนนะครับเป็นกิ้งก่าที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับเขาเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบมังกรเปลวไฟแล้วก็ประเภท Data ครับผมซึ่งเติมแค่คำว่ามังกรเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เนี่ยเขียนข้อมูลเหมือนกับเมรามอนเลยบอกว่าเป็นดิจิมอนที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟนะครับแต่ว่าการกำเนิดของข้อมูลของเขาอันนี้ไม่ได้บอกว่ามาจากไฟวอลนะครับแต่ว่าเป็นการผสมข้อมูลของมังกร ที่มีความแก่กล้าและเปลวไฟที่มีความร้อนแรงผสานเข้าด้วยกันกำเนิดเป็นแฟลริซามอนตัวนี้นี่เองนะครับผมผิวของเขาก็จะเป็นเปลวไฟอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าเป็นเปลวไฟที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะครับหมายความว่าร่างเนื้อที่ห่อหุ้มเปลวไฟของแฟลริซามอนถ้าเกิดว่าได้รับความเสียหายหรือแหว่งไปเนี่ยแฟลริซามอนสามารถฟื้นคืนชีพฟื้นคืนส่วนนั้นของร่างกายได้เท่ากับว่าเขากึ่งๆจะมีความเป็นอมตะเนาะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้การจะโจมตีให้แฟลริซามอนตายนั้นต้องโจมตีให้ไม่เหลือซากเท่านั้นเองตัวของเขาเองเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนที่ไม่ใช่เปลวไฟของเมรามอนเนี่ยคือเปลวไฟเท่านั้นเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นของแฟริซามอนจะมีอยู่2ส่วนหลักๆเนาะที่เราเห็นก็คือจะเป็นส่วนหัวกรอบหัวของเขาจะเป็นคล้ายๆเหล็กนะครับแล้วก็เล็บของเขาจะมีการยืดออกมาว่ากันว่าเล็บนี้เราเห็นเป็นแบบว่าดำๆอย่างนี้นะมันเป็นเล็บที่มีอุณหภูมิสูงมากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครโดนเล็บนี้ข่วนเข้าไปโจมตีเข้าไปเนี่ยจะได้รับความเสียหายแบบ double เลยนะก็คือจะแบบว่าโดนโจมตีด้วยความร้อนสูงแล้วก็จะได้รับบาดแผลจากรอยข่วนท่าไม้ตายของเขานะครับคือการเร่งเปลวไฟที่ตัวเองนะครับแล้วก็ก่อกำเนิดเป็นเสาเปลวเพลิงโจมตีใส่ศัตรูนะครับท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่า Flame Tower แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นท่าไม้ตายที่โจมตีศัตรูหวังปลิดชีพได้มากกว่าของ Flame Tower นะครับท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่า Flame Hit ครับก็คือเป็นการยิงลูกไฟที่มีความร้อนสูงโจมตีใส่ศัตรูนอกจากนั้นแล้วตัวของ แฟลริซามอนนะครับผมก็จะมีเป็นร่างมืดด้วยนะครับตัวนี้เองนะครับผมชื่อว่า Dark Rizamon ครับ Dark Rizamon เป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบมังกรชั่วร้ายประเภทไวรัสครับก็เอาง่ายๆครับมันคือแฟริซามอนที่เป็นสีดำนะครับแต่ว่าตัวของรูปที่เราเห็นเนาะเหมือนกับเป็นรูปที่อยู่ในสารานุกรมเนี่ยค่อนข้างจะเห็นได้ว่าไฟอ่ะมันไม่ได้ดำปิดปีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแบบรูปในสารานุกรมอย่างนี้ถ้ามันดำปิดปีเกินไปมันจะแบบไม่เข้ากับเงานั่นเองนะแต่ว่าถ้าเป็นในเกมคือมันจะตัวสีดำปิดปีเลยครับผมมันก็คือเหมือนกับเป็นร่างที่ก่อกำเนิดจากเปลวไฟแห่งความมืดนะครับที่มาที่ไปอะไรจะคล้ายกับแฟริซามอนแต่ว่าเขาเปลี่ยนประเภทเป็นไวรัสนั่นเองแล้วก็จะมีนิสัยที่ค่อนข้างสงบเยือกเย็นกว่าแฟริซามอนซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าดิจิมอนไวรัสปกติแล้วมันต้องดุร้ายมากกว่าดิจิมอน Data ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอ้างอิงแล้วก็คือเข้าใจได้ว่าตัวของแฟริซามอนเป็นไฟ pure ครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นไฟที่แบบดำๆนิดนึงก็อาจจะไม่ได้ดุร้ายในความเป็นดิจิมอนเปลวไฟก็ได้นะครับตัวของเขาเองเนี่ยมีท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Dread Fire ครับผม Dread Fire เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่ยิงเปลวเพลิงแห่งความมืดโจมตีใส่ศัตรูนะครับก็จะมีความคล้ายกับแฟริซามอนนั่นแหละก็คือมันสร้างขึ้นมาแบบต่างสีเฉยๆแล้วก็ประเภทนิสัยอะไรเงี้ยก็ต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็จะมีความคล้ายกันตรงนี้นั่นเองนะครับตัวของแฟริซามอนกับดาร์คริซามอนนะมีร่างพัฒนาด้วยแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เจาะในคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้อยากจะให้พูดถึงอยากให้ตัวเอกอ่ะมันเป็นเมรามอนนะครับก็เลยเอาแค่ว่าแฟริซามอนกับดาร์คริซามอนก็มีความเกี่ยวโยงกับเมรามอนในแง่ของความเป็นดิจิมอนเปลวไฟเหมือนกันเท่านั้นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับดิจิมอนที่เป็นสายพันธุ์เมรามอนแล้วก็มีความคล้ายเกี่ยวข้องกับเมรามอนนะครับให้ฟังกันไปเท่านี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับดิจิมอนสายพันธุ์เปลวเพลิงอันร้อนแรงนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหรือมีดิจิมอนตัวไหนที่เอ้ยมันก็เป็นดิจิมอนที่มีความคล้ายมีความเกี่ยวโยงกับไอ้พวกนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ